ห้ามา อยากเข้ากลุ่มวีทักแชทข้อความเพจนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอตัวจบไลฟ์สดก่อนนะคะ ถือว่ามาบอกกันแบบ เงียบๆแล้วกันเนาะ เออแต่เจ๊ยังไม่ได้ลงในกลุ่มในเกิมนะก็แค่มาบอกเลขชอบเฉยๆมาบอกเลขชอบ ว่าชอบเลขอะไรได้แล้วเนาะ ได้แล้วนะ เออแต่เจ๊ว่าห้าห้ามีห้าห้ามาอีก ห้าอะไรนี่แหละห้าอะไรนี่แหละ อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเจนุกขอตัวจบไลฟ์สดก่อนนะ เดี๋ยวเจนุกจะมา ขอให้อีกนะคะ ชอบศูนย์ห้าไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา ตัวเดียวก่อนให้ตัวเดียวก่อนให้ตัวเดียวก่อน ศูนย์ห้านะคะเออแค่นี้พอ เออเดี๋ยวฉันขอนั่ง นั่งนั่ง วิเคราะห์ตัวเลขก่อน รัฐบาลไทยค่ะ โอเคนะทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะ เฮงเฮงหมั่นหมั่นกันเด้อ ไปซื้อลอตเตอรี่เอานะคะ